สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการรักษา ไก่ที่หงอนมันเป็น กลากนะครับ ที่เป็นเชื้อรานะครับ ผมก็ มีเทคนิคดีๆนะครับ วิธีที่ผมลองใช้และได้ผลนะครับ ก็จะลองมาแนะนำ เพื่อนๆนะครับ ได้นำไป ใช้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ว่ามันจะหายหรือไม่นะครับ นี่ครับก็นะครับวิธีนี้นะครับก็ใช้งบประมาณ สิบถึงยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามานะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ขวดละ ยี่สิบบาทนะครับ มีขวดเล็ก ขวดเล็กก็ราคา ประมาณสิบบาทนะครับ แต่นี่เป็นขวดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ เลยราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับก็ ชื่อของมันนะครับก็คือ ขี้ผึ้งทาแก้กลากหิดแล้วก็โรคน้ำกับกัดเท้านะครับ แก้โรคน้ำกัดเท้าด้วยนะครับ ก็รักษาพวก เชื้อราด้วยนะครับ นี่ครับ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ หรือไม่ก็ตาม หมู่บ้านก็มีขายนะครับ ตามร้านค้าตามหมู่บ้านนะครับ ผมซื้อ ร้านค้าที่หมู่บ้านผมนะครับ ก็ กระปุกละ ขวดละยี่สิบบาทนะครับ ก็ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับว่า จะมีวิธีรักษายังไงนะครับ ใช้ยังไงนะครับ ครับนี่นะครับก็คือ อาการของไก่นะครับ ในหงอนของเขานะครับ จะมีเชื้อราสีขาวๆเกาะอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ ผมลองใช้ยาม่วงทานะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยได้ไอเดียว่า ยารักษา กลากนะครับ แก้กลากแก้หิดของคนนะครับ รักษาคนยังหาย ผมก็เลยคิดว่าถ้าลองนำมาใช้กับไก่จะหายหรือไม่ ผมก็เลยได้ทดลองใช้กับไก่บ้านนะครับ ไก่ชนหน้าก็คือ หน้าของไก่ชนตัวนั้นนะครับ เป็นขี้กลากนะครับ เป็นกลากทั้งหน้าเป็นเชื้อรานะครับ ขาวทั้งหน้าทั้งหัวเลยนะครับ ผมใช้ประมาณอยู่ หนึ่งวันผ่านไปนะครับ เริ่มเห็นผลทีนี้ ผมจะใช้ก็คือทาเช้าเย็นนะครับ เช้าเย็นก็ได้หรือเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มีเวลาก็เลยทาแค่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ วันละสองครั้งนะครับ หนึ่งวันผ่านไปรู้สึกว่า เชื้อราสีขาวเริ่มลดลงนะครับ ทีนี้ผมทาติดต่อกันประมาณสามวันก็คือหายขาดเลยนะครับ ลองใช้ประมาณสามวันนะครับ ก็หายขาดนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ อตอนนั้นที่ผมทำอ่ะตอนนั้นที่รักษาตัวนั้นผมไม่ทำคลิปขึ้นมานะครับ เป็นทดลอง บังเอิญว่าใช้แล้วได้ผลนะครับ ก็เลยอยากมาลองทำคลิปดูนะครับ ตัวนี้เพิ่งเริ่มเป็นนะครับ ยังเป็นยังไม่เยอะนะครับ ถ้าไม่รักษามันจะลุกลามนะครับ แล้วขนมันจะร่วงนะครับ ถ้าปล่อยให้ลุกลามนะครับ มันไก่ของเรานะครับ ไก่ตัวโปรดของเรานะครับ ก็จะเสียหายได้นะครับ จะขี้เหร่นะครับ ตัวนี้ถ้ารักษามันก็จะหาย ที่เห็นเป็นจุดไม่ใช่ฝีดาษนะครับ ก็คือตัวผู้นะครับ ตัวผู้ของไก่ไข่ออสตรอลอปนะครับ มันทับบ่อยเกินไปนะครับ มันก็จิกเลยจิกหงอนตัวเมียตัวนี้นะครับ บลูออสตรอลอปตัวนี้มันก็เลยมีแผลนิดนึงนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นไก่ไข่นะครับ ไก่พันธุ์ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ทีนี้ทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็จะ ฉุกละหุกนิดนึงนะครับ วุ่นวายนิดนึง อันนี้ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับ ผมก็ป้ายมาประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ก็ ดูที่หัวไก่นะครับ ตรง ให้สังเกตบริเวณที่มันเป็นเชื้อรานะครับ เราก็ป้ายลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราป้ายยาลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ป้ายเสร็จเราก็ ต้องทำติดต่อกันนะครับสองประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ แต่ว่าผมลองใช้ที่ใช้กับไก่ชนนะครับ ที่ใช้กับไก่บ้านนะครับ ก็ทำแค่สามวันนะครับ หายขาดเลยนะครับ เราต้องรีบรักษานะครับ เพราะว่า มันถ้าเป็นกลากไก่ของเรามันจะคันแล้วขนร่วงนะครับ เดี๋ยวมันรักษาไม่หายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ สูตรนี้ก็ใช้งบประมาณแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบบาทนะครับ ก็ลองทำดูเลยครับ ง่ายๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ